ชนได้ติดตาม ซึ่งลำดับต่อไปนะคะ ทางท่านเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ท่านสสประเสริฐ จันทรรวงทองจะได้กล่าวถึงความพร้อมที่เราจะมีกิจกรรมขึ้นในวันที่ หก ธันวาคมนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะครับ ประเสริฐ จันทรรวงทองเลขาธิการพรรค นอกจากในวันที่ หก ธันวาคมที่ถึงนี้จะเป็นการประกาศ Kick Off แคมเปญสำหรับการเลือกตั้ง แล้วก็จะมีการประกาศวิสัยทัศน์ อนาคตประเทศของพรรคเพื่อไทยแล้วนะครับ การประชุมใหญ่วิสามัญครั้งนี้ พรรคเพื่อไทยจะมีวาระที่สำคัญ อยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากจะมีคณะกรรมการ ชุดเดิมบางท่านที่ลาออกไป และก็จะมีการแต่งตั้ง คณะกรรมการบริหารพรรค ชุดใหม่เข้ามาแทนที่นะครับ ก็เป็นเรื่องที่พรรคจะต้องทำให้เป็นไปตามข้อบังคับนะครับ เรื่องที่สองในการประชุมใหญ่วิสามัญประจำปีก็คือเรื่องของ การปรับแก้ไขข้อบังคับพรรค นะครับ เนื่องจากว่าเป็นที่ทราบกันดีว่า พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับเนี่ยวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยแล้วนะครับ เพราะนั้นเพื่อให้การดำเนินการของพรรคสอดคล้องกับ กฎหมายใหม่ที่เกิดขึ้นก็จำเป็นต้องมีการแก้ไขข้อบังคับ พรรคในบางเรื่องนะครับ เรื่องที่สองนอกจากจะมีการปรับเปลี่ยนคณะกรรมการบริหารพรรคแล้ว ก็จะเป็นการเปิดตัวผู้รับผิดชอบนโยบายด้านต่างๆนะครับ แล้วก็ผู้รับผิดชอบนโยบายด้านต่างๆนั้นจะเป็นหลัก หลักในการนำเสนอนโยบายของพรรค ในการเลือกตั้ง นะครับต้องเรียนเช่นนี้ก็เนื่องจากว่าวันนี้นะครับ พรรคได้กำหนดตัวบุคคล ที่จะพูดเรื่องต่างๆนะครับอย่างเช่น มิสเตอร์เศรษฐกิจ ก็จะเป็นการ ให้สัมภาษณ์ หรือเป็นการนำเสนอนโยบายในเรื่องของเศรษฐกิจมิสเตอร์การศึกษามิสเตอร์แรงงาน อะไรต่างๆครอบคลุมทุกด้านนะครับ ก็เพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะครับ วาระงานหรือแผนงานทั้งสองเรื่องนี้นะครับผมถือว่าเป็นการประกาศความพร้อมของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้ง นะครับเพราะขณะนี้เราถือว่าเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งแล้ว พรรคเพื่อไทยจึงพร้อมเดินหน้าเข้าสู่สนามการเลือกตั้ง นะครับ แล้วก็ ต้องเรียนว่า คนพร้อม นโยบายพร้อมนะครับและพร้อมเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ในสมัยหน้าครับขอขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะทางท่านเลขาประเสริฐนะคะ ก็ต้องเรียนว่านั่นคือวัตถุประสงค์นะคะแล้วก็วาระการประชุมโดยสังเขปที่เราได้แจ้งต่อสื่อมวลชนซึ่งดิฉันจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะในการประชุมใหญ่วิสามัญประจำปี สองพันสิบห้า ของทางพรรคเพื่อไทยนี้เราจะจัดขึ้นในวันที่ หก ธันวาคมนะคะและ จัดขึ้นที่หอประชุมชั้นเจ็ดพรรคเพื่อไทยค่ะใน การประชุมนี้จะแบ่งเป็นสองช่วงนะคะช่วงเช้า สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะเป็นการ ให้ได้รับฟังวิสัยทัศน์จากผู้บริหารของทางพรรคเพื่อไทยรวมถึงคณะทำงานทางด้านนโยบายในด้านต่างๆและในช่วงบ่ายนะคะก็จะเป็นการประชุมสมาชิกพรรคทั้งหมดนะคะที่เป็นตัวแทนของแต่ละภูมิภาคนะคะตัวแทนของพรรคในส่วนต่างๆได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ค่ะก็อีกครั้งหนึ่งขอเรียนเชิญทางสื่อมวลชนทุกท่านได้ร่วมติดตามชมผ่านทางเพจ Facebook Live พรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็การ ถ่ายทอดสดนะคะทางทีวีช่องต่างๆนะคะที่